สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้ก็พอๆกันในเสาร์วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกหกจ้าพี่น้อง แม่ก้องบ่ได้พาเขาป่าหาเห็ดเด้อจ้า สิพาสอนฮวกจ้า สอนแยงจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันเลยจ้า ว่าแม่ก้องสิหมานอีหยังแน่เนาะสิเป็นฮวกหรือว่าสิเป็นแมงหยังเนาะไปลุ้นเลยจ้า
มากับสองแม่ก้องพาหากินจ้ะ หาเรา การว่า ร้านบอ เป็นตะสีบ่เนาะ
คืออยู่จ้า
คืออร่อยคืออร่อย
หมานหมาน
ลาพี่น้อง
สีคือๆอยู่
บ้านจ้ะ คือ บาทเฮาหาอยู่หากิน ก่อนสิ ก่อนสิหว่านข้าวหว่านน้ำหรือว่าบางครั้งก็สิดำเอาจ้ะ
คือบ่ละเฮาแม่เกียว คือคือคือ เป็นไดเป็นได สิประมาณบ่ เจ้าย่างขึ้นเทิงมา
มาแล้วจ้ะพี่น้อง แม่ก้องพาหากินกับส่อง ลุยป่ากับแม่ปลาเกียวจ้ะพี่น้องพุ่น มื้อนี้เพิ่นบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าจ้ะมิวมิวหน่อยก็มาเป็นมือกลองให้เพิ่นจ้ะ พุ่น มารอสอนหัวเพิ่นพี่น้องบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเฮา เดี๋ยวมาถาลุ้นกับเพิ่นว่ารอบนี้เพิ่นสิมานบ่เนาะ มาสอนบ่หัวก็สิเป็นฮวกกบล่ะพี่น้อง สิมานโตมาคืออยู่บ่จ้าแม่ก้อง
คืออยู่จ้า
<laughs> เป็นแต่คืออยู่เพิ่นว่า สิพ่อได้มกพ่อได้ออมบ่มื้อนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันจ้ะ อ่ะมาเบิ่งจ้ะ
คือบ่เฮา
คือบ่รอบนี้
โอ้ยแม่ข้าวสาร
ป๊า ดแม่งก็สารเนาะ เอาขี้เหงื่อออกก่อนกันพี่น้อง
กูแม่ข้าวสารก่อนยานบ่ทัน
แมงข้าวสารนี่เพิ่นสิเพิ่นสิมีกลิ่นบ่กลิ่นหอมบ่
หอมหอมหอม
กลิ่นหอมเนาะ โอ้บินหนีเสียพี่น้อง
เอาเพจจังได้กินแม่เกี่ยว
เอาไป โอ้ ใส่ใบบักพริกใส่ใบผักอีเลิศ
หอยกระต่ายบ่นั่นแหละ
แสบเด้อเนาะ
ใส่บักพริกล้อนำ
หอยกระต่ายบ่นั่นหรือหอยหยัง
หอยสลี
อืม
ตัวนี้สลีตัวนี้กระต่ายนี่
เนาะ
แม่น
สองสนิทอยู่น้ำกันจ้ะพี่น้อง
โอ้ยบินหนีไปแล้วบัดนี้ โอ้ย กูไปกูไป
หากินแบบบ้านๆเลยพี่น้องนี่
กุ้งก็ถือ
ใส่ความสามารถล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อย
จ้า
มือแห้งมือแห้ง
ซ้ำสิได้กินเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
จ้า แดดแดดพี่น้อง แต่กระซูจ้ะ หากินหาอยู่หากินเนาะเนาะ
เห็นพี่ให้น้องเขาเบิ่ง
เบิ่งจ้ะพี่น้องปาด มันติดตัวใหญ่ๆเนาะ
งามเนาะ
ย่านพี่น้องเงา
เสร็จละ
บินหนีเบิดแล้วบัดนี้แม่ข้าวสารขูบกับบ่ทัน
เป็นหวกธรรมศาสตร์พี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะได้รอบละ
ในหัวนี่ ไม่ก็
หลายเติบอยู่จ้ะ
มานำกันกับแม่เกียวจ้าลุยปลากับแม่ปลาเกียวจ้า
จ้ะ
เบิ่งจ้ะพี่น้องหวกจ้ะ
จ้า มาสอนแยง
ส่วนแยงน้ำกันจ้า
มาหลากมาดึงซอยกัน
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆเนาะ
สอนซอยกัน
มีหน่อยถือ กล่องให้จ้ะ
แม่ละงำ แม่ละงำเขาก็เอา
แม่ละงำก็แสบเด้
รู้สึกกัน
ไปออม ใส่กับหัวพอดีใส่ผักอีเหลือใส่ข้าวคั่ว
แมนมิวหน่อย
หอมหอม
สุดยอดเนาะ
แมน ไปกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อจ้า ข้าวเที่ยงน้ำกัน
ผู้มักมกก็มกเนาะใส่ผักอีตูเพิ่นว่า
หมดแล้วบ่ โอ้ย
เออนี่
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ตัวใหญ่เนาะหัวเขาเนาะ หัวกบจ้ะพี่น้อง ไปไปลุ้นกันต่อจ้า
จ้า ลงเบิ่งอีกจ้ากับแม่ก้อง
ดึงดึงออกดึงดึง
ไปหลุ่นกันเบิ่งจ้ะ
เจ้าน่ะยับยับไปครับยับยับไปอีกเออนี่
น่ะเพิ่น หลุ่นไปอีกจ้าว่าสิมานบ่ ลงไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องโอ้ยบรรยากาศเฮา ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา หากินเองก็ใครก็ซื้อเพิ่นจ้ะพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นก็แพงจ้ะเดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงเบิด เนี่ยแต่เราหากินเองอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่นำบ้าน ผักหญ้าเราก็เก็บนำรั้วนำสวนเราจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้ะ กันมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาแล้วจ้ะเดี๋ยวถามมาลุ้นกัน บัดขึ้นว่าสิมานบ่เนาะ คือบ่รอบนี้
แต่คืออยู่
อู้หยังแลนเขียดบ่เนาะพี่น้อง
เจตนา
เป็นได
อู้ยกระปู
ถือปูถือนี่รอบรอบนี้ถือบ่หลายเนาะ
ปูตัวใหญ่แฮะ จ้า
บ่หลายก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
แม่กล่องเนาะ อุ้ยแม่ข้าวสารบินหนีไปแล้ว
อู้ เดี๋ยวจะน่าจ้ะพี่น้อง
โอ้
จะเป็นตัวใหญ่เขียดเจ้าหน้าก็ได้
ตัวใหญ่ คือบ่หาขามันเนี่ย
ปูก็ได้จ้ะ ฮะ
เต้นออกได้เนี่ย มันจะบ่ได้รับประทาน
เป็นปลาซิวพอ
อืม
แดดก็เริ่มร้อนแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง
อุ้ยแม่ของแขนมันจะบ่กัดบ่เหรอ
กัดอยู่บ่
บ่อยู่ยิกหัวเลยนี่
นี่จ้ะ
แม่ของแขน
ผลงานเฮาจ้ะหนึ่ง
อยากรวมกันเนาะพอได้ออแล้วได้นี่
จ้า จ้า อ๋อพอออมแล้วใส่ใบบักพริกใส่ผักอีเลือดเนาะ
แม่นแต่ใส่บักพริกอ่อนนำ
จ้า
ใส่ข้าวคั่วหอมๆพี่น้อง นี่ก็ลงงานใหม่อีกพี่น้อง สิคือบ่จะงานนี้ งานเก่าก็บ่ค่อยถูกจ้ะพี่น้อง ถือก็ถือห่างๆ ถือบ่หลายจ้ะ มาลงงานใหม่อีกจ้ะพี่น้อง แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามาติดตามรับชม ส่องแม่กองพาหากินกับ กับส่องลุยปลากับแม่ปลาเกียวในเด้อจ้ะ เขามาเบิงเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่ เป็นส่องน้องใหม่จ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนำแหน่เด้อจ้ะ มาแล้วจ้ะ คือบ่เอื้อย ย่างมาแต่ไกล
ย่างมาแต่ไกล
โอ้บ่เห็นแลน โอ้มี
มีอยู่บ่เอื้อย
จักตัวดอก
อ่ะ มาดู
เขาสุกเขา
มีอยู่เพิ่นว่าอู้ยรถไอติมอยู่เทิงคูเขื่อนพี่น้องเอ้ย
สอนก็สอน ถืออยู่ถืออยู่นี่
จ้ะ
ตัวงามอยู่นี่
มาเบิ่งเอื้อย
บัดถือบัดบ่คือกันล่ะค่ะถืออยู่นี่คุณเห็นบ่งามอยู่ว่ะ
รอบนี้ เอาเอา
เป็นปตาดีบ่เนี่ยเห็นหัวแล่นในน้ำ
พี่น้องบุ้ยหัว
อืม
ปาด
กบ
นี่
ปฏิโทพี่พี่พี่เอื้อยนั่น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 
จะได้
นี่
นั่นละปาด
เอามาเอามาแม่กองเอามาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งคักๆ
เอ้ย ขาขนาดเนาะ
นี่
บุ้ย
อื้อมีแต่ตัวใหญ่
ถือบานห่างอยู่แต่ว่าเพิ่นหาตัวใหญ่พี่น้อง
นี่เห็น
มีหัวเขียดหัวกบเนาะเอื้อย
โอ้โอ้พุทโธ
จ้า
บุ้ย พี่น้องเอ้ย
แมงละงาม
หัวหน่อยเฮาก็เอานะ
หวก
หัวเขียดเฮาก็เอา
หัวเขียดก็แซ่บจ้ะ
จ้ะ แซ่บคือกันรสชาติคือกันเนาะ
แม่นก็จะเพิ่นสิต่างกันหัวกบมันสิตัวใหญ่เนาะ
แมงละงาม นู้ยเด้
หัวเขียด
อืม ตัวใหญ่ๆ
แมงระงำจ้าแมงระงำ
สุดยอดเมนูอีสานเด้อพี่น้องนี่ ออมหวก
มาเด้อมาเด้อมาเล่นน้ำ น้ำแม่กล้อง
นั่นเด้เอื้อยตัวหนึงน่ะ
น้ำแม่ปลาเกียวจ้า
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ใช่เลย
นี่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 
มือกล่องตาดีกว่า หัวเขียดฮะ
อืม
เอาขึ้นกัน
แมงละงำเนาะ
จ้ะ
นี่
ปูด ตัวใหญ่ๆโอ้มาสอนงานนี้คือเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
เบิงเบิงเบิงเนี่ย
มีตัวงาม
เขียดหมูได้นี่เนาะ เนาะแม่นบ่
กบ
กบหน่อยบ่
กบน้อยนะ
<laughs> นี่นี่นี่ตัวเพิ่นอ่อนโป่งหางตัวเพิ่นเป็นลูก
ที่นั่น
จักหน่อยจักหน่อยเพิ่นก็มีขาเนาะ
หน่อยๆมันก็มีแล้วจ้ะนี่ อันนี้ลูกอ่อนอนุบาลจ้ะ ปล่อยตัวนี้ปล่อย
กัดหางออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาเพิ่นใหญ่มาเนี่ยเพิ่นสิกัดหางเจ้าของจ้ะ
แม่
กัดหางเจ้าของออกมานี่ก็ มีขามีอันนี้ก็ไปเป็น เป็นกบหน่อยนะเนาะพี่น้อง
เบิดแล้วบ่
อ่ะเบิดแล้วนี่
อัปเดต ครับ
อัปเดต
จ้ะ
หลายอยู่เด้อนี่พี่น้องโอ้
ลูกออสในคู่ถัง
เนาะ ดูสอนก็ดูได้เด้อพี่น้อง
ไปอีกจ้าพาจ้า
ไป ไปจ้ะพี่น้องลงอีกรอบจ้ะ เมื่อยกระสูพี่น้อง ลงได้แล้ว รอบนี้สิลาก สิสอนไก่แน่จ้ะพี่น้อง
อันนั้นจะรุดลงแล้วนะ
ใครก็เอาสวิงเด้อพี่น้องสวิงนี่เมื่อยแห้งเพราะว่าน้ำหลายจ้ะ ต้องเอาแยง มาหลากหลากกลับไปกลับมา พูนไปแจพุ่นละ มีหวกมีแมงละง่ำมีบักหอยมีกระปูพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ งูกลับมาแล้วพี่น้อง เอาเบิ้งรอบนี่ ไปไกลกว่าเก่าสิมันกว่าเก่าบ่ เอ้ย บัดลมมาก็เย็นโซยๆขนาดพี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่เพิ่นลม บรรยากาศมันก็สิเป็นสันเขื่อนจ้ะพี่น้องทางหลังเป็นคูเขื่อน มาแล้วมาแล้ว
มันส่องมันหยานี่นะ
เอาคืน
มันโซกันมาฮ่า
อ่ะ เป็นเบิ้ง รอบนี่ไปไกลกว่าเก่า <laughs> จังได ถือบ่พี่น้อง
หมานหมานผุนอุ้ย อุ้ย
ถือบ่อู้ ท้องเป็นขาวๆอยู่พี่น้อง
เป็นขาวๆเลย
นะ อ่ะ เก็บจ้ะบุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่แห้ง พุ่นพุ่นเอื้อยบุ
อื
้
ม
ย
นี่ติดออกมาเลยพี่
งามคักเนาะ
งามยังวะ
ฟังเสียงเศร้าไปนำเด้อพี่น้อง
<laughs> เมื่อยค่ะเมื่อยเมื่อย
<laughs> เมื่อยจ้ะ
สอนแย่งนี่เมื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อยตัวหนึ่งพุ่น
หอย
เปิดขึ้นอีก
โอ้ ได้ละ นี่ จับจับจับปากคุณ
ที่เพิ่นเอาเพิ่นสิอยู่ในน้ำอันนี้บ่เนาะอยู่ในน้ำน้ำตื้นเนาะ ส่วนอยู่น้ำหญ้าพุ่นพี่น้องเบิ่งดีล่ะ แต่หัวกบตัวใหญ่ๆจ้ะ
หาเขานำ
โอ้ย
เอ้าบ่เห็นแมงละงำ
ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง
ก็ได้เวลามาเบิ่งผลงานส่อนฮวกจ้ะพี่น้องแม่ก้องส่อนฮวกจ้ะเบิ่งจ้ะความหมานจ้า ก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะแม่ปลาเกียวเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้าก็ถือว่าเฮาหมานแฮงจ้า
อ๋อใหญ่เติบ
หาอยู่หากินจ้ะ ตามธรรมชาติวิถีบ้านๆเนาะแม่เกียวเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้าจังใดก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ก้องพาหากินเด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า